ก๊อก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 
เอาจะออกกำลังกายไม่ได้ไปนั่งได้
ลาบเป็ดครับลาบเป็ด
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม ลาบเป็ดไล่ทุ่งครับ
สวย
สวยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัน
ลาบเป็ดไล่ทุ่ง
เดี๋ยวกินไม่ยากอยากได้นะ
ลาบเป็ดไล่ทุ่งครับ
ดังแล้ว
เสร็จก็ไปบื้นนี่นั่น
ลาบเป็ดลาบเป็ดลาบเป็ดไล่ทุ่ง เนี่ยเป็ดครับเป็ดครับ
มา ไอ้พวกเราเนี่ยเนี่ย ปล่อยคลิป
ใส่ได้แหละโดมวะ
เป็ดแค่ชิ้นสองชิ้นนี่ เป็ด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 
บอกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไปบอกไปด้วย ด้านละ
ครั้งแรกนะครับ ลาบเป็ดใส่ก้านกล้วย นี่ คั่วเป็ดใส่ลาบ ลาบเป็ดใส่ก้านกล้วย เป็ดไล่ทุ่งครับ
รวมเนี่ย
บอกกินร่มเลย
เสียเปิดรวมมก <laughs> อะไร อืม นอกจาก
แหมมันจะถูกตาน้องอ่ะ
โอเค
มันเยอะเนาะ
บี
ก้านกล้วยมันฟูไง
ได้แล้ว
เก็บจะได้
เก็บในถ้วยเฉยๆ แซ่บๆแซ่บๆครับสีทุกคนแซ่บๆก้านกล้วยแค่สองก้านเอง คัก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  เป็ดไล่ทุ่ง ตัวไม่ใหญ่ครับ ไซโลแต่เอาครึ่งหนึ่ง แซ่บๆเครื่องเรียบร้อย คั่วแล้วครับ คั่วเป็ดไล่ทุ่ง <laughs> แซ่บครับผม นี่เชฟ เชฟกระทะ เชฟกระทะดำ
เดี๋ยวป่ะ
แซ่บครับผม
จริงฮะถามจริง
เชฟกระทะดำครอบขอบทองแดง คั่วให้มันสุกหอมๆก่อน
คั่วแห้งแล้วสุกคั่วเดีย ฮะ
นะ
คั่วแห้ง
ไอ้แห้งว่า
แห้งอาไปต้องแห้งได้เหรอ
แห้งเอาแต่ไม่แห้งอย่างแบบ
ตีแบบเฉยๆในวิบีเหรอ
อืม เติมน้ำนิดนึงอย่าให้กระทะมันไหม้ อย่าให้มันมีกลิ่น <coughs> สูตรนี้ต้องใช้น้ำมันน้อยครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ
บอกแล้วเตะชั่วโมง
เนื้อเริ่มหดแล้ว
แบบเนี้ย
นามาจ้าหลับเตียแล้ว
เลย
ก้านตรง ก็สองสามก้านโอ้สองก้าน
เนี่ยเดียววะก็เดียวเดียว
ถ้าก้านมะพร้าวอาจจะ <laughs> อาจจะเยอะ อันนี้ก้านตรง
เออโซดาไปเลย ไอโซดาเซยเลยแล้ว
เฮ้ยตกเราแล้ว จิ้มแล้วไอ้จิ้มละลายใช่ไหม
เนี่ยก็เดียววะ เฮ้ย เดี๋ยวโอ้ยเลย
เออแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันลดเอง
เอ้ย มีไอ้เส้นจิ้มเพื่อไงไอ้เส้น เออเนี่ยคุกคิก
คลุกคลิก แซ่บ
เสียคือเจ้าพี่น้อง
จะออกสูตรไหนก็จะตามครับ ข้าวคั่วเหรอ สาระแหน่อยู่นี่ ขอให้มี เกลือผงนัวก็แซ่บแล้ว ลาบเป็ดลาบเป็ด ปรุงแล้วครับ
น่ากินครับ
ปรุงแล้วปรุงแล้วโอ้
เดี๋ยว
แจ๋วเลยไหนสาระแนวเอาไปแจว
ดูได้ใส่กุ้งแล้วนะคนมาไป เดี๋ยวไอ้จัดใส่กุ้งอันนี้
ชิมในกระทะนี่ดี
ชิมนี่ชิมชิมชิมนี่นี่นี่
เออ นะชิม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 ค่อยตักใส่ถ้วย อ่า
ชิมหมดอ่ะ
ชิมเต็มปากเลยเว้ย
อืม
อืมอู้คัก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  ลาบเป็ดใส่ก้านกล้วย
เดี๋ยว
พอดีเลยป่ะ
มีใครเคยกินมั่งเนี่ยลาบเป็ดใส่ก้านกล้วย
กำลัง
ครั้งแรก
เนาะ เนาะเนาะเบบี้อ่ะ
ใกล้ป่ะใกล้ดิ
พอดี
รสชาติ
ปิดแล้ว
เตอร์เซอร์เทิร์นอะไรดิ
ปิดแล้ว พอดีแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับ หนักจะแล้ว ปะยางปะ เออ
เออ
ในลูกโดด <laughs> ลูกโดดเออ
เออลูกโดด
วางอยู่ข้างๆเออลูกโดดวางอยู่ข้างๆวางไว้บนเคียงดิ
แซ่บ
วึบโอ้
แกล้ง
มีแสงอยู่เนาะ
แกล้งวันนี้
ดวงอาทิตย์นั่นเนาะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับสิทุกคนแซ่บๆทำกินแบบบ้านๆง่ายๆลาบเป็ดใส่ก้านกล้วยครั้งแรกในชีวิตครับ
มันบ้า
สวัสดีครับ
ไม่ใส่เลย
เอ้ยผักชีเยอะ
สูตรนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันเนาะลาบเป็ดใส่ก้านกล้วย
ไอ้เนี่ย
เสื้อตุ้งอยู่
สวัสดีครับตัวแรกแห้งมัน
อ่า
เบ็ด คันเดียว เบ็ดยน
โอ้อีโนเหรอ
มาตกปลาริมคลองครับ ปล่อยเลยนั่นเดินไต่ไป
ต้องไหน
เสี้ยนเปล่า ไต่ไปเลยมันไม่หักหรอก ยังไม่ได้เสริม เสาตรงนั้น สองเสาอีก ไม้ไผ่ต้องตั้งตรงๆ
แล้วลอง โยนเหยื่อตรงนั้น
นี่มันก็อิ่มดิ
ไม่ใช่โยนไปใส่นู้น มันกินนะ
เนี่ยตกตรงเนี้ยเนี่ย
เออ
มันก็
นั่นนะ
พอได้อยู่ตัวแรกแห้งหมาน
เบ็ด
ตอนหย่อนก็ไม่ได้จนให้ดูเนาะ คอยดูรอบสองมันจะได้ไหม
เหยื่อลำอย่างเดียว ลำปั้น
เนาะลำปั้น กัดโดนเบ็ดเนาะ ใส่ โฟมด้วย ใช่ไหม
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้เอากากน้ำตาลมาใส่เนาะ
งาน
กากมันน้ำตาลมันก็เหนียวดี ผสมกับลำอ่อนเนี่ย นู่นเดียว เอา
น้ำ
<laughs> เป็กจะหน่อยเนาะ <laughs> จากเป็ก ตกปลาริมคลองเล่นครับ เติมน้ำให้มันเหนียวเหนียวหน่อย เบ็ดก็เบ็ดแบบนี้แหละครับ
ไม่กินไม่กิน
ปั้นแบบนี้ เป็นลูกเนี้ย ปลามกัดโดนก็ปลามันหิวมันก็กัดกินเนาะ ไม่คิดว่าจะถูกแต่มันก็ถูก ปกติเราก็ตกปลาแค่ใส่โฟมกับเหยื่อลำอ่อนแค่นั้น ไม่มีตัวทุ่นเนาะ ไม่มีทุ่นลอย มันไม่เกาะไม้บ่ ขอให้เหยื่อมันเหนียว ปั้นเข้ากับเบ็ด อ้อมเบ็ด ได้แค่ตัวนั้นมั้ง ติดตามครับ เอฟ ซี ทุกคน ตกปลาริมคลอง ในช่วงปีใหม่เนี่ยก็ ขอให้ เอฟ ซี ได้มีความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จน ไม่ไข้ นั่นเหยื่อหมดอีกแล้ว ปั้นไม่ แน่นนะมั้ง ลองอีกครับ ติดตามครับ ไม่ นี่ก็ กับแกล้ม ลาบเป็ดเลยทุ่ง ใส่ก้านกล้วยแล้วมาตกปลาเนาะ กับลูกโดด ไม่คิดว่ามันจะติด มันก็ติดเนาะ แค่ปั้น เหยื่อให้มันแน่นแค่นั้น เอาขนมปัง มาใส่ปังรวมเนาะ นี่แค่ลำอ่อน
ต้องหอปื๊ดอ่ะ ขอปื๊ด
กากน้ำตาล ได้พวกนายจะเยอะแล้วล่ะ นี่ก็หวานแบบนี้ ได้โชว์สักหน่อยเนาะ ปลากระแยงปลากระแยง ใหญ่เลยเนี่ย นี่ได้โชว์กันแค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้วใหญ่ด้วย ปลาอะไร ปลาปิ้งย่าง <laughs> เดี๋ยวก็ลงน้ำอีกหรอก เมื่อกี้กับปลาซิวอ้าวก็ลงแล้ว จับไปไหนอีกนะ
เอาไปลง
มาป้าป๋าเอาลง นู่นเขาเขาพลางตัว เขาพลางยิงนก
เดือนแล้วไปใส่มันทำไม
ตกด้วยกุ้ง หอยครับ
ไว้ไหนอะ
ให้ป๋าเอาไว้ในกระชังเนี่ย
ปลา
ไว้ไหนนะ
จับดีๆเดี๋ยวก็ ไปหรอก
ไม่ยากกลัวแปลวะไม่ยากกลัวปลาเปล่า
มันตัว
กลัวปลาเปล่า
อืมก็พลาง พลางในผักนั่นน่ะ ไม่เห็นหัวคนเลยนั่น <laughs> นี่พลางตัว เหมือนไม่มีคนเลยนั้นน่ะ โผล่หัวดิ <laughs> ได้ยินไหมนั่นน่ะอยู่ในน้ำ ผักลอยมาวิธีการพลางตัวในน้ำ <laughs>
หลังตัวหลังตัวครับ เนี่ย หลังตัว
เอาไว้ในกระชังนั่นแหละ นั่นมันจะลอยออกแล้วนั่นน่ะ นั่นมันจะลอยออกนะ เอาผักนั้นนะ เอาไว้ในกระชังเอาไว้ขังปลา เอาใบไม้มันออกนั่นน่ะเอาใบไม้นั้นออก เอาผักนั้นเข้า ตกปลาก่อนเนาะ เหยื่อกุ้งเนี่ยกุ้งฝอย ได้ปลาขยง เร็ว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 ตัวใหญ่นั่นนั่นน่ะเบิบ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 เว้ย เออ
เนี่ย
เอาไปหมอตุ้ยเสียม
ค่อยแต่เล็กลงเล็กลง
ไม่ต้องทำอะไรก็
อืมค่อยแต่เล็กลงเล็กลง
ไม่ต้องไปเกี่ยงเขาหรอกไม่ใช่ไหม
เขาดาว
ตัวในไทยรับโตเลยเหรอ
วันนี้เขาดาวเปล่า
นะ
วันนี้เขาดาวเปล่า
เอาหน้ามึงอะตอนเนี้ย
โอ้
เฮ้ยมันจะดึงดิ
พวกเขาได้เยอะกว่าไง
ไปเอามาให้นี่หน่อย
ได้เยอะแล้วครับเนี่ย
โดนตำรวจ
ปลาตะเพียนหางแดงด้วยนะ
เรื่อยๆครับ
เพียนหางแดง
อีขาใครวะ
ปลาขยงตัวใหญ่
มานี่โดนตำรวจจับ
เดี๋ยวก็ตกนะเมย่าเข้ามานี่
เหยื่อกุ้งครับเนี่ย
อย่าไปดึงมายุดิ
กุ้งฝอย ลอกกลิ่นด้วยเนี่ย
มานั่งนี่นะมานั่ง
แซ่บๆครับผม
เอามาเลย